สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆอาหารแลงวันนี้ก็มี คั่วหมู จะก็บอกไปเอาเลยหมักแตง ลาบไก่ต้มไก่พี่น้องป้าแบ่งเข้ามาให้ คั่วหมูหน่อยเบาไข่เห็ด ลาบ
ข่อยใส่เจ้า เจ้ามาใส่ข่อย
ลาบไก่กับต้มไก่นะป้าแม่เอื้อพันแบ่งเข้ามาให้ เอฟ ซี มันกระทามกันเขามาพี่น้องว่า น้องแคทได้จักเดือนแล้วใกล้คลอดหรือยัง ได้แปดเดือนกว่าเลยได้พี่น้อง
เอา
แปดเดือนกว่า เดือน ว่าง่ายๆก็ใกล้แหละพี่น้องเอ้ย แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นเข้ามาบอกว่า ช่วงนี้สิเจ็บท้องบ่อยๆเพราะว่า มันใกล้ ใกล้สิได้แล้ว แม่นอหลีพี่น้องเอ้ย เจ็บดูท้องกะ ปั้นดูพร้อม บ่ได้ปั้นแต่ท้องนะพี่น้องเอ้ยปั้นฮอดบี้แข้ง บี้แข้งกับปั้น ท้องกับปั้น ออกมาหน้าก็บ่ได้ไปใช้ อยู่แต่เที่ยง มื้อนี้มื้อนี้หัวหน้าโทรมา คันแม่นว่าเน็ตเบิดกะ บ่ได้เมื่อนะมื้อนี้ ปู่เอารถไปซื้อปุ๋ย ปู่เอารถออกแต่เที่ยงเพิ่นหัวหน้าเพิ่นโทรมาว่า เขามาสมัครเน็ตว่าซะ วันที่สมัครแล้วมา ไอ้บอยโทรนำ เมื่อสมัครเน็ต ก็เลยบอกเพิ่นไปว่ายังหลายอยู่อ้ายอยู่ หมอเพิ่นก็หาม หามก้ม หามเฮ็ดเวียกหนัก เพราะว่าเด็กมันอวยหัวแหละพี่น้องเอ้ย เด็กอวยหัวแล้ว เพราะว่าแปดเดือนกว่าแล้วเนาะ มันก็เริ่มอวย มักแตง
เอามันมีติดเขา
กระถาให้เจ้าไปนั่ง
อืม
สิปรับกล้อง มาแล้วผัดบ่เห็นหน้าเห็นบ่เจ้าถ่ายคลิป
สบายดีพี่น้อง
มาแต่หน้ากินข้าวเด้กหญ้าเราบ่กินน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยเรากินเลย มันยังอ่อนอยู่
ข้อหมูก็ทำนั้นได้
ฮะ นี่ก็เต้นดึกดักดึกดักดึกดักอยู่ถีบ ตีนมันอยู่หัวใจพี่ หมอว่า คนน้อยยาว แม่ผัดน้อย แม่ผัดน้อยท้องก็น้อย คนน้อยผัดยาวมันเลยแบบ อยู่ยากพี่น้องเอ้ยนอนก็นอนยาก ปั่นดิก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 นี่เดียวนี้กะ ตีน เวลาตีนนะท้องนางท้องนะเพื่อนเป็นหนวลหนวล เดือนหนานี่แหละพี่น้องเอ้ย นั่นได้ดำหายดำหน้าดอก ให้เบาไข่เจียใส่ข้อและไปดำ โอเค
เออนอนเสียงเหรอ
เจ้าลูกชายเจ้า
นอนเสียงเหรอ
เรียนอยู่ให้ก็อยู่ทางนอก
อืม เสียแบบบ่เกรงใจแล้ววะ
อย่าติงดูละหำ สิกินข้าวนี่ เอฟซีเพิ่นกระท้าว่าน้องสลาท้องในจากเดือน ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นท่านได้ไปอันเอ็กโกเบิ่ง เคยหลาส่วนเพิ่นอยู่ นั่นแหละเมื่อลำหน้าลำหยา
ดำนาหรือเปล่า
อืม เมื่อแต่เช้าก็สิว่ามาตลาดบ่แม่น เมื่อพุ่น
มันตลาดครับ แล้วเราก็เมื่อยอีก
ลบเมื่อจะบ่
อืม
ลบเมื่อยังได้ไปใหม่บ่
อืม เจ้าไปอยู่ซ้ายจึงบ่เห็นเรา
อาบน้ำบ่ ลืมคักลืมแหน่อันนี้ป่าหมกปลาไว้ให้ เขามาว่าสิเอาอยู่ คุณแกหน่อไม้ไว้ให้เขา หย่าเลย มันมา จับเอาแต่ติบเขาพัดลงเทียงไว้ไหว
เมียสัวอ่อนแล้วก็คือก็
อืม จะแล้วขึ้นเทียง แต่อยู่อีเตี้ยบ่ได้หมกปลาอยู่ละ อืมว่าสิหาจากเจรถกันแดงก็ยังไม่ทันได้หา
อืมเนาะ ให้อะ
เมื่อคืนนอนบ่ค่อยหลับพี่น้องเอ้ย หลับไปแป๊บเดียวแจ้งเลย บัดดำหน้าเนี่ยแล้วสิตื่นสวย เออ สิได้ออกสวยเพื่อลุกมาเพื่อ นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ยา อืม
你说呀，你看阿门，你说样啊？
ไก่สามพันปีบ่ป้าเอ้ย <laughs>
อืม
ไก่สามพันปี
ข้าวระหว่างตัวมันเก่า
ตกลงสวยคือเก่า ข่อยก็บ่ได้อยากให้มันตกเลย เห็นแล้วมันดิ้น
ก็ว่ามุนจาง
เอฟ ซี บอก เอฟ ซี เพิ่นบอกว่ากินข้าวให้กินเทื่อละน้อยๆมันสิได้บ่อืด แต่ว่ากินดูๆเอาเพิ่นว่า อืมข่อยลืมข่อยลืมใบมะขอข่อย ยังมองข่อยนอน
เมื่อก่อนนั่นตอนต่อย ต้องกับเพื่อน
จุกแล้ว
นั่ง
อันนี้พอก็อันนั้น อันปูกับหญ้าแล้วบ่กินดอก ลุง ถ้าลุงน่ะบ่เหลือ
ยังบ่กิน
โอ้ย บ่เหลือ อืมขอโทษขออภัยพี่น้องแม่ขี้สาบ
นี่ เมื่อแรงเช้า
เอาไปเอาน้ำต้มไก่น้ำป่าเลย
เดี๋ยวสดเลยเลย
อืม อินในฮีตี พี่น้อง
ผักแน่เวียด
ป่าต้มไก่เชียวอีซี สมพ่ออย่าเลยบอกทำสิเมา อยู่ในฮีตี บอกเลย มันคือนวมที่สุด
สดเอาสดเอาเพิ่น อืม
เอาก็มาส่งบ่ยอมบอกกันอีก ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี